การที่ทิศทางของตัวโถส้วมเองเนี่ยที่หันไปตรงกับ พื้นที่บริเวณหน้าประตูบ้านของเราเนี่ยอันนี้เนี่ยส่งผลเรื่องของโชคลาภเรื่องของเงินทองนะแต่ถ้าเกิดว่าห้องน้ำของเราเนี่ยอยู่ในตำแหน่งทิศใต้ที่เป็นน้ำกับไฟปะทะกันเนี่ยอันนี้เนี่ยจะส่งผลเกี่ยวเรื่องของความสัมพันธ์เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลใจไม่ต้องกังวลใจนะสิ่งสำคัญก็คือให้เรากลับไปสำรวจว่าห้องน้ำเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาหันไปตรงกับประตูหน้าบ้านจริงๆก็ให้ดูลึกเข้าไปอีกว่าเอ๊ะแล้วเปิดประตูหน้าบ้านออกมาแล้วเนี่ยมันไปเจอกับห้องน้ำแล้วเห็นโถชักโครกเลยไหมถ้าไม่เห็นโถชักโครกก็ปรับง่ายๆนะครับก็ใช้วิธีการบังหรือว่าเปลี่ยนทิศทางในการหันของโถชักโครกหรือทิศทางในการปิดเปิดของประตูเท่านี้ก็สามารถแก้ไขได้แล้วนะครับอันนี้ก็คือเป็นวิธีการที่แก้ไขที่นำไปประยุกต์ใช้เองได้เลยนะครับ ลองไปไล่เรียงดูนะว่า เราสำรวจแล้ว checklist แล้วเราเจอกับปัญหาในรูปแบบไหนนะครับหรือถ้าไม่มั่นใจก็สามารถที่จะ add ไลน์นะครับเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้บอกอาจารย์แบบนี้แก้แบบไหนนะที่แบบว่าให้มันใกล้เคียงที่สุดให้มันเรียกว่าผ่อนหนักเป็นเบาได้อันนี้ก็สามารถที่จะเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้